แม่น นี่
เห็นแต่เป็นฮอยแบบนี้
ครับ ธรรมจักร แสงมันจะขึ้นจังซี่นะ ความเป็นทิพย์เพิ่น ยามคืน
ยามคืน
วันพระขึ้นตลอด
โอ้
นี่ก็ฮอยอันนั้นได้นี่
โอ้ ฮอยจริง
ฮอยพระบาทเพิ่น คือจั่งมันเป็นคือขี้ตมอะนะ เข้าใจบ่ เวลาเพิ่นเหยียบ เวลาเพิ่นเหยียบทางล่างแล้วมันติดตม ติดตีนน่ะนะ เพิ่นก็เอามาสลัดไว้เทิงๆ มันก็คุลง นี่เห็นบ่ นี่เป็นฮอย ลากขึ้นไป แถวนี้เป็นแดนธรรมจักร พุ้นขึ้นไปเทิงแห่งตะคัก มีแต่ธรรมจักรใหญ่ๆ นี่ ตัวนี้ธรรมจักรน้อย ขึ้น ในภพผีเพิ่นก็ว่า หม่องธรรมจักรออกมา เพิ่นว่าหม่องแม่ง <laughs> มันออกมาคือบั้งไฟตะไลนะ มันสิออกมาคือบั้งไฟตะไลในความฝัน ในความเป็นทิพย์ ถ้าภาษาพระเฮาว่าในความฝัน ถ้าบอกว่าเห็นม่วนอันนี้ เขาก็ว่าปาราชิก เขาก็หาว่าเฮาอวดอุตริอีก
อวดอุตริอีก
เออ ที่จริงผู้เขามีเขาก็เห็นปกตินั่นล่ะ แต่ผู้บ่มีเขาก็ว่าเป็นจังซั่นจังซี่
บอกไป
ผู้บ่มีเขาบ่เห็นนำ เขาก็ว่ามันบ่แม่นความจริง เขาก็ว่าอวดอุตริ แต่ผู้
บ่เห็นนำ
ไปหยังนั่นนั่น เอาเพย พูน พูน มันขึ้นยาก
ปลานี่
นี่หยังนี่
หยังล่ะ หยัง
ฮะ
หยังล่ะ
ก็ว่าอีหยัง เอา เอา
คือเต่า
คือหยัง เอา เอา ฮะ
บ่ อีหยัง
ถ้าในความเป็นทิพย์มันก็หม่องมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่นั่น เออ หม่องมนุษย์ต่างดาวเพิ่น เขาอยู่หั่นล่ะ เอาง่ายๆ ว่าเฮ็ดรูปไว้เพื่อให้อยู่นะ เวลามันมาดูดพลังงานมันก็มาเป็นรูปในรูปปุ๊บ มันอยู่ในหูปุ๊บ ไปเบิ่งฮอยตีนหน่อย ไปเบิ่งฮอยพระบาทหน่อย นี่ นี่ฮอยธรรมจักรนี่ ไปเบิ่งฮอยพระบาทหน่อย พระบาทองค์หน่อย พระหน่อยเพิ่น นี่ฮอยพระบาทเด้ แต่ว่าต้นไม้เพิ่นนั่นไป ต้นไม้ล้ม นั่นละ นั่นละ ไปหั่น
อยู่บ่
ฮอยพระอันหน่อย บ่ นี่ฮอยหนึ่งหน่อยๆ ตัวนี้ห้อยเด่นสัตว์ ฮะ ตัวนี้
อืม
มันจะเป็นห้อยสัตว์ห้อยรุ่นเฮา
โอ้ รุ่นใหม่รุ่นเนาะ
นี่อยู่ นั่นละ
ห้อยนิ้วเลยเนาะ
แมนเป็นห้อยริ้ว เป็นห้อยนิ้วห้อยเพิ่นเหยียบไป
2 3 3 4 5
เห็นอยู่เป็นห้อยนิ้ว ขาวขวาเห็นบ่
เท้าขวา
1 2 3เห็นไหม นี่ห้อยนี่ละสัตว์ เหยียบสัตว์แล้ว
ห้อยพระบาท
เออ สัตว์แล้ว น้องปูกัสปะมั้งถ้าจะบ่ผิดห้อยประมาณนี้ ประมาณศอกหนึ่ง
อืม
แต่เบิ่งศอกหนึ่งให้เบิ่ง ศอกหนึ่งบ่ เออ แม่นอยู่ดอกสูสี ไปพุ่นไปพุ่นบาดนี่ ลงไหนบ่กล้าลงเหรียญบ่น้ำอ่ะ น้อยๆอ่ะ น้ำมันเป็นอ่างธรรมดาแล้ว จากกุซี่พุ่นอ่ะ <laughs> ถือใจเพิ่น จากกุซี่ นี่หยา น้ำสุดยอดครับ เห็นอยู่บ่ ยังคือหัวขวัญกันแล้ว ว้า ไปบ่ได้บ่ ฮะ อิหยังน้ำมันหน่อยบ่อยู่นี่
โอ้น้ำ
อยู่พุ่นน้ำมันแห้งบ่
น้ำมันแห้งแล้วสิลงเป็นสิลงสภาพน้ำคือ สภาพมันแห้ง
ซ้ำนั่นนะซ้ำนี่นะงวดน่ะมันเด่นจะดี
น้ำมันแห้งเลยบ่องบ่อน่ะ บ่องหลุมบ่อท้องบ่อ โอ้ยน้ำมันแห้ง
เออ
มันแห้ง ดูดูดูเด้อ
เนี่ย
โอ้ยพี่
คือบ่ลงอ่ะลูก
เหงาครับ